สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2567 อากาศร้อนร้อนมากค่ะ ร้อนจนสาวดำออกไปสวนธรรมไม่ได้เลยนะคะ อุ้ยทำไมเป็นแบบนี้ล่ะทีนี้ แต่ว่าร้อนมันไม่ได้ร้อนธรรมดานะ ที่บ้าน FC ร้อนไหมอ่ะ ที่บ้านสาวดำร้อนทำไมมันร้อนแล้วมันแสบตัวก็ไม่ทราบนะคะ ทำไมมันร้อนแล้วมันแสบแสบผิวแสบเนื้อแสบหนังเราเนี่ยโอ้ยัง จิตก็เลยว่าเอ้าทำไมวันนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงทำไม มันแสบ มันร้อนมันร้อนแบบแสบ แสบผิว นะคะ ก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะมันคือโลกมันเปลี่ยนแปลง มันโลกไปเปลี่ยนแปลงไปแล้ว แล้วโลกเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ คิดไปคิดมาก็ไม่ใช่เฉพาะโลกเปลี่ยนแปลงนะใจของคนก็เปลี่ยนแปลง ใจของคนก็ผิดมนุษย์ ผิดมนุษย์ผิดมนา ใจของคนเยื่องสัตว์ป่า ภูเขาลำเนาไพร จิตใจนั้นทำด้วยอะไรกันหนอ แม้แต่ แม่แต่พ่อก็ห้ำหัน จิตใจของคนเรามนุษย์ เร็วขึ้นทุกวัน ห้ำหันแม้แต่พ่อ มารดา ผู้ให้กำเนิด ก็ยัง ทำได้ คิดไปแล้วมันหดหู่หัวใจเนาะ เอาเรามา ติดตามแนวทางของเราดีกว่า ที่เราจะมีโชคมีลาภกันดีกว่านะ ที่เราจะ แนวทางช่องทางเนาะ เอาทีนี้เราก็มา จับปากกา ขึ้นมา จับปากกาขึ้นมาทันที เข้าแถวตรงอย่างดีทำหน้าที่เรียบเรียงนะคะ งวดนี้อะไรก็แล้วแต่ นะคะ จะต้องมี ศูนย์ค่ะ ส่วนตัวสาวดำนะ จะไม่ทิ้งศูนย์เลยงวดนี้ยังไง ก็มา เพิ่นว่า ฮะ แล้วพี่น้อง <laughs> นะคะ ยังไงยังไงก็มาหรือว่าสูตรเด่นของสาวดำ4ตัวบนนะคะ50นะคะ56 54 0 6 0 4 6 4นะคะ เราก็ตั้งขึ้นมาตามที่สาวดำพาตั้งนะคะ ตั้งเลยค่ะ6 0 6 0 4 6 4 5 6 5 4 0 6 0 4 6 4 50นะคะ5 6 5 4 0 6 0 4 5 4เราก็ ทำตามสูตรของเราที่ร่ำเรียนมาเนาะ พี่น้อง ถ้าไม่เรียนมาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่า จับแบบไหนทำแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะว่าไม่ว่าใครทั้งนั้นเนาะเอาเราก็มาตามต่อกันเลยจ้า มางวดประจำวันที่16ค่ะ 5064 เด่นในงวดนี้ถูกใจบ้างไหม นะคะ ถูกใจบ้างหรือเปล่านะคะ แต่7ก็ ไม่ทิ้งนะคะ7นี่ก็ไม่ทิ้งนะคะแต่ว่ามันจะต้องอยู่อีกชุดหนึ่งนะคะ ตามจริงมันจะมี7นะคะแต่ว่า ต้องตัดออกเพราะ จะต้องมาสลับ กันกับ4ตัวนี้นะคะ สูตรนี้มันเป็นแบบนี้สูตรหน้ามันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราก็ตามต่อกันนะคะ3ตัวบนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะออก6ออก5 9 3งวดเมื่อ สักครู่เนี่ยเมื่อตะกี้นี่แหละมันออก5 9 3งวดนี้มันจะต้องมี5และ0จะต้องมีนะคะ แต่นั้นมันอยู่ชุดใหญ่นะคะ มันอยู่ชุดใหญ่ของสาวดำพารวยค่ะ เราจะต้องตัดมานะคะ เราต้องมาตัดก่อนนะคะ 4นะคะ เราก็ตัด4ออกนะคะนี่คะ4ตัด4 5 4 0อ่ะ อันนี้6 4เนี่ยอ้าวไปเขียนผิดนะคะ เกือบไม่นั่นนั่นนี่6 0 6 4ค่ะ6 4นะคะ5 6 5 0 4อันนี้ หลัก4หลัก5เราก็ตัด5 0 5 6 5 4หลัก0เราตัด5 0 6 0 4 0หลัก6ตัด5 6 0 6 4 6หลัก4เราก็ตัด5 4 0 4 6 4อ่ะ4 0 5 4 0 5 0 4 5 5 4 0ไม่มี6 6 5 6 5 4 6 5 4 4 5 6 5 6 4 0 5 6 0 5 6 6 5 0 5 6 0ก็จะมา6 604ใช่ถูกหรือเปล่า มี4มี6มี0แล้วก็มี5ไม่ใช่ 6 0 4 4 0 6 6 0 4 0 6 4 50 56 54 6 4 4 4 5 5 0 5 6 5 4 0 6 0 4 50 56 54 06 04เรียบร้อยนี่คือสูตรนี้นะคะ ว่า FC ชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นสูตรสาวดำนะคะนี่เป็นเลขสูตรค่ะ ได้แล้วนะคะ FC ที่รักทุกท่าน พิจารณาดูนะคะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับสูตรนี้ วันนี้ ลงวันที่ 5นะคะแนวทางของเลขรัฐบาลไทยออกวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ขอให้ท่านโชคดีทุกคนค่ะ